สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและก็อบลุงนะคะ วันนี้เราสองคนจะพาเพื่อนๆมารู้จักร้านอาหารที่มีชื่อว่ามัทสึยะนะคะ หรือร้าน 3 จุดของพวกเรานะ ร้านนี้เป็นร้านที่เรียกได้ว่าฝากท้องได้เลย 1 มีอาหารเลือกมากมาย 2 ก็คือราคาประหยัด เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจในร้านบ้างไปกันเลยค่ะ จะให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่ถูกที่สุดในร้านนะคะ 380 เยนก็กินได้แล้วนะคะ กินที่ร้านก็ได้หรือว่า ซื้อกลับไปกินที่บ้านก็ได้ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่บอกนะคะ เป็นรูปสายรุ้งเนาะ นี่ หน้าร้านเขาก็จะมีสัญลักษณ์นี้ติดไว้เลย แล้วก็มีชื่อร้านนะคะ มัตสึยะว่าได้ผ่านการอบรมแล้ว สำหรับการสั่งอาหารนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลย เพราะที่เครื่องอัตโนมัติเนี่ยมีภาษาอังกฤษมาให้ค่ะ อย่างแรกเราก็เลือกทานในร้านหรือว่าจะซื้อกลับเราก็กดปุ่มนั้นนะคะ ต่อจากนั้นเราก็สามารถเลือกเมนูได้ตามสบายเลย ใครกินน้อยก็เลือกแบบถ้วยเดียวชามเดียวก็ได้ หรือถ้าใครจะกินแบบครบเซตเขาก็มีจัดเซตมาให้แล้วนะคะ ซึ่งถือว่าราคาไม่แพงค่ะ ที่สำคัญก็คือร้านนี้สามารถจ่ายได้ทั้งเงินสดและบัตร IC อย่างเช่นบัตรซุยกะหรือพาสโมก็ได้นะคะ เผื่อว่าใครเติมเงินในบัตรรถไฟแล้วเราก็เอามาใช้จ่ายค่าอาหารที่นี่ได้เช่นกันค่ะ อันนี้เป็นแนวเมนูที่แบบ
ชอบเนื้อ
คนชอบเนื้อนะ ไซส์แบบไซส์ big size อะ ถือว่าคุ้มมากเลยนะ เพราะว่าไม่แพงมาก เซตหนึ่งก็ 790 เยนนะคะ ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 240 เนาะ แต่ได้เนื้อเยอะมาก ส่วนอันนี้ก็เป็นเมนูเฉพาะฤดูกาลนะคะ หมูผัดกิมจินะคะ ใครชอบก็เลือกเมนูนี้ได้ ซึ่งก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะคะ
ไม่ใช่
แล้วก็เป็นแบบหมูซีอิ๊ว3ชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเมนูฤดูกาลเหมือนกัน อันนี้นะคะ หมูซีอิ๊ว3ชั้น นี่
ข้างบนก็มี
นะคะ ในที่สุดเราสองคนก็มากินร้านมัตสึยะนะคะ หรือว่าร้าน3จุดนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารเซตที่พวกเราซื้อกันนะคะ ของสาวแซ่บก็เป็นหมูบาร์บีคิว สลัด แล้วก็ซุปมิโซะนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะสังเกตดีๆนะ ตามร้านอาหารญี่ปุ่นที่เป็นแบบเซตอะ เขาจะมีการเรียงเขาเรียกอะไรอะ เรียงลำดับของข้าวผักซุปเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกัน แล้วก็มีสลัดะแล้วก็เนื้ออยู่ตรงนี้นะคะ แต่ส่วนตัวเวลากินนะสาวแซ่บชอบยกมิโซะไปไว้ไกลตัว เพราะว่าเป็นคนซุ่มซ่ามก็กลัวมิโซะจะหกนะคะ แต่ว่าในของคนญี่ปุ่นเนี่ยก็คือแบบง่ายต่อการหยิบมาซดดื่มนะคะ ส่วนของอบลุงเขาก็เป็นข้าวหน้าเนื้อนะคะ เนื้อเยอะมากเลยนะคะ ก็ของอบลุง 860 เยนนะคะ ของสาวแซ่บก็ 750 เยนนะคะ วิธีการกินร้านนี้ก็คือซื้อตั๋วสั่งเมนูจ่ายเงินที่ตู้นะคะ แล้วก็เอาไปให้พนักงานนะคะ แล้วก็พนักงานก็จะมาเสิร์ฟ ก็คือจ่ายเงินก่อนรับประทานค่ะ จุดเด่นของร้านนี้ที่เป็นขวัญใจพวกเราก็คือเครื่องปรุงค่ะ เขาจะมีเครื่องปรุงเยอะมากๆเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นซอสบาร์บีคิวนะคะ อันนี้เป็นซอสเปรี้ยวพงสึ อันนี้ก็เป็น พริกนะคะ มีเครื่องสมุนไพร7ชนิด แล้วก็อันนี้เป็นยากิทาเระนะคะ ยากินิกุทาเระก็คือเป็นซอสสำหรับ พวกหมูบาร์บีคิวหรือว่าเนื้อย่างนะคะ น้ำสลัดก็มี2แบบ ก็มีแบบน้ำสลัดงากับแบบ French นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือโชยุ นอกจากนี้ก็มีขิงดองนะคะ เอาไว้แก้เลี่ยน คนญี่ปุ่นชอบกินนะคะ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไร เครื่องปรุงที่เราชอบนะ สายปรุง นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ อันนี้บรรยากาศภายในร้านนะคะ เป็นแบบโต๊ะก็ได้ หรือว่าเป็นแบบเคาน์เตอร์ก็ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ถ้าเป็นแบบเคาน์เตอร์เขาก็จะมีที่กั้นนะ แม้แต่โต๊ะเองก็มีที่กั้นเช่นกัน ร้านค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วก็แต่ละจุดนะของร้านก็จะมีขวดแอลกอฮอล์ตั้งไว้อยู่นะคะ นี่นะคะ ตรงหน้าประตูก็มีขวดแอลกอฮอล์ และที่สำคัญที่พวกเรากล้ามานั่งกินก็คือเขามีสัญลักษณ์เป็นเรนโบว์นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าร้านนี้ผ่านมาตรฐานการอบรมเกี่ยวกับการป้องกันไวรัสที่กรุงโตเกียวได้จัดไว้ให้ค่ะ นี่อบรมมาแล้วนะคะ ไปล้างมือเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นอีกไอเทมที่เราพกมาติดตัวตลอดเวลานะคะ ตอนนี้เมืองไทยมีขายแล้วนะ นี่โฆษณาให้เลยเพราะว่าเราใช้เองจริงนะคะ ถนอมมือมาก ฉีดได้ทุกเมื่อ อ้าว อบลุงชิม
นะต้องทะเลก่อน
เห็นไหม เนี่ยถึงบอกว่ามันเป็นร้านโปรดของพวกเรา เพราะว่าพวกเราเป็นสายปรุงนะคะ
นี่บาร์บีคิว
บาร์บีคิวนะคะ ว่าน้ำซอสบาร์บีคิวเขาค่อนข้างอร่อยนะคะ ก็ใครชอบอะไรก็ใส่เลยเนี่ยว่าแล้วอบลุงต้องขาดพริกไม่ได้นะคะ จริงๆพริกก็ไม่เผ็ดหรอกร้านนี้นะ เพราะว่าเป็นพริกที่เขาผสมเครื่องเทศ7ชนิดนะคะ เรียกว่าชิจิมินะคะ อันนั้นน้ำสลัดค่ะ
นี่
โชยุค่ะ
น้ำสลัดไม่ได้มีนะ
น้ำสลัดมีแค่น้ำสลัดงากับเฟรนช์
ไม่มี ใช่ไม่มี
นี่ เมื่อกี้ ของอบลุงอ่ะเขาไม่ได้เสิร์ฟสลัดมาเราก็เลยไปทวงนะคะ
ชิม
บางทีเราต้องเช็คด้วยว่าเซตเรามีอะไรบ้าง อ้าวอบลุงชิม
พนักงานเขา พนักงานโค้งอย่างนี้เลยนะโค้งสุดตัว
อ๋อรู้สึกผิดใช่ไหม ของอบลุงอันนี้อะไรอ่ะ
คารูบี้
คารูบี้ก็คือเนื้อวัวนะคะ
อืม
ย่างมาจนบี้เลยเนาะ
อืม
เป็นไงอร่อยไหม
ใช้ได้
อร่อยเสมอ
นานๆกินที
นานๆกินทีนะคะ เป็นเมนูที่อบลุงอ่ะชอบมากสมัยก่อนแบบสาวแซ่บทำงานเนาะกลับบ้านดึกสอนหนังสือกลับบ้านดึกนะคะ ก็ไม่ได้ทำกับข้าวอบลุงเขาก็มาฝากท้องร้านนี้ประจำ
เดี๋ยวให้สาวแซ่บชิมบ้างนะ
ถึงตาเราบ้างแล้วนะคะ ของสาวแซ่บเดี๋ยวขอชิมแบบเปล่าๆให้เพื่อนๆดูเลยนะ มันก็จะมีความแห้งๆหน่อยเนาะไม่ค่อยมันน้อยร้านนี้นะคะ แต่ข้าวเยอะมาก <laughs> ข้าวเยอะจริงๆกินแล้วนะ จิ้มดีกว่า เพราะว่ามันจืด เหมือนกันบาร์บีคิวค่ะ หมูอ่ะมันจะมีความพริกไทยดำนิดนึงแต่ว่ารสชาติมันไม่เข้มข้นไง
อืม อืม
เราก็ใส่บาร์บีคิว แล้วก็โรยพริกนะคะ สูตรเดียวของอบลุงเลย
เพื่อนๆเติมอันนี้ได้นะครับ คล้ายๆร้านซูชินะ แต่ร้านพวกข้าวแกงกะหรี่ส่วนใหญ่จะมีให้นะ ฮงสึใช่ไหม
ใช่ ซอสเปรี้ยวนะคะ เอาไว้กินกับไชเท้าขูด มันจะได้แบบไม่เลี่ยน
นี่แนะนำอันนี้นะครับยากินิคุโนทาเระ
ทะเล ก็ผสมผสมไป
อาไม อันนี้เป็นแบบหวานๆหน่อยนะ อันนี้อร่อยจริง
โอเค
เดี๋ยวชิมใหม่อีกรอบ
ชิมแล้วนะชิม
อันนี้ก็
แบบที่ใส่ทุกอย่างแล้ว
โอ้โหดูแซ่บน่าดู
<laughs> มันไม่แซ่บ
ขึ้นชื่อสมชื่อสาวแซ่บเนี่ย
แหมอย่ามาเลย ใช้ชื่อสาวแซ่บบางคนก็ไม่ชอบนะ จริงๆคือไม่ได้แบบมีความหมายในรูปลักษณะเลยอะอยากจะบอกว่าให้กลับไปดูคลิปแนะนำตัวนิดนึง
อืม
ขอบ่นขอบ่นโอเค อันนี้กินแล้วนะคะ ต้องปรุงอ่ะ อร่อย
ใช่ร้านนี้ต้องปรุงนะครับแต่ว่าคนไทยนะ คนไทยส่วนใหญ่จะติดรสชาติจัดจ้าน เดี๋ยวพวกเรากินก่อนนะครับ
มัตสึยะหรือร้าน 3 จุดที่พวกเราเรียกกันนั้น มาจากจุด 3 สีที่เป็นโลโก้ของร้านค่ะ เป็นร้านข้าวหน้าเนื้อหน้าหมูคู่บุญของคนนอนดึก เพราะส่วนใหญ่ร้านจะเปิด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีสาขามากมายกระจายทั่วญี่ปุ่นกว่า 1,000 สาขาเลย มัตสึยะมีการควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบและการปรุงอาหารระดับมาตรฐานโลกเลยเชียวนะคะ เนื้อวัวเนี่ยก็เป็นเนื้อนำเข้าจากอเมริกา ส่วนผักต่างๆก็เป็นผลผลิตภายในประเทศญี่ปุ่นที่มีการคัดเลือกคุณภาพที่ดีที่สุด อาหารทุกจานไม่มีส่วนผสมที่มาจากเคมีเช่นผงปรุงรสต่างๆ สารให้ความหวานเป็นต้นค่ะ นี่นะคะ อีกหนึ่งข้อสังเกตนะ เวลาเพื่อนๆมาทานอาหารตามร้านอาหารในญี่ปุ่น อย่างเช่นร้านข้าวหน้าเนื้อหน้าหมูนะคะ หรือว่าร้านราเมงเนี่ย ส่วนใหญ่เขามักจะมีถังขยะที่วางอยู่ติดกับประตูทางออกนะคะ ซึ่งถังขยะอันเนี้ยเพื่อนๆสามารถนำกระดาษทิชชู่นะคะ เนี่ยอย่างที่อบรมใช้แล้วนะคะ ที่เราใช้เช็ดปากหรือว่าเช็ดมือหรือเช็ดอะไรก็ตามเนี่ย เอาไปทิ้งที่ขยะอันนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าโดยมากอ่ะ มันก็ไม่ถือว่าเป็นมารยาทหรือว่า เอ้ย ไม่ถือว่าเป็นกฎเกณฑ์อะไรนะ ว่าจะต้องเอาไปทิ้งเอง แต่ว่าเหมือนกับคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาก็ถ้ามีถังขยะวางอยู่เขาก็จะเก็บไปทิ้งเอง และยิ่งตอนนี้อะเนาะเราก็ concern เรื่องเกี่ยวกับ การกระจายของเชื้อโรคอะก็ใจเขาใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้บอกเอาไว้เฉยๆนะ บางคนเชื่อว่าบางคนก็ทำอยู่แล้ว บางทีก็เก็บกระดาษกลับบ้านไปนะคะ นี่นะคะเราก็เอามาทิ้งตรงนี้
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ